กับนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ยมเพนก็จะห่างหายจากการทำคลิปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งช่วงนะระหว่างที่ตัวเองไม่ได้ทำก็อาศัยน้องข้าวช่วยป้านะทำคลิปไปก่อนและน้องก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คั่นเวลาระหว่างที่รอป้าออกมาประชาสัมพันธ์ รับใช้พระศาสนาเนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ก็จะมีงานประจำปีของหมู่บ้านชุมชนที่ยมเพนอาศัยอยู่เจ้าค่ะนั่นคืองานปิดทองรอยพระพุทธบาทวัดราชบรรทมนะแล้วก็งานปิดทองรอยพระพุทธบาท รอยนี้นะมีการจัดงานมาไม่ต่ำกว่า 80 ปีแล้วนะเป็นการจัดงานที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นประเพณีสืบทอด เป็นชั่วอายุคนแล้วนะที่ห่างหายไปก็จะเป็นช่วงโควิด หลังจากโควิดก็มีการจัดแบบประปรายนะไม่เต็ม steam แต่ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งเต็ม steam แล้วก็ล้น steam เลยทีเดียวเนื่องจากว่าจะมีการประกวดสาวสองด้วยนะคะ พอพูดถึงสาวสองหรือว่านางฟ้าจำแลงเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงความตื่นเต้นสนุกสนานนะเฮฮาแล้วก็ได้แง่คิดหลาย ๆ อย่างนะเพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความสามารถเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า หญิงเหล็กนะหรือว่าดอกไม้เหล็กนะนางสาวสองเนี่ยจะมีความสามารถแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้นะก็กำลังจะเกิดขึ้นนะที่ชุมชนที่โยมเพนอาศัยอยู่นะแล้วก็นะ ช่วงที่มีเทศกาลนะตัวเองคงไม่มีเวลาไปปิดทอง เพราะฉะนั้นก็อาศัยช่วงนี้นะเอาบุญก่อนเอาบุญก่อนคนอื่นนั่นคือ ไปสวดมนต์นะไปสวดมนต์แล้วก็นำดอกไม้พวงมาลัยนะ8 พวงนะไปกราบสักการะนะพระองค์แล้วก็นึกถึงคุณงามความดีนะพยายามน้อมจิตน้อมใจลงสู่พระรัตนตรัยนะแล้วก็นึกถึงความงดงามของมรรคมีองค์8นะก็เลยนำพวงมาลัยทั้ง8พวงเป็นสัญลักษณ์นะของความงดงามของมรรคมีองค์8ไปถวายแด่ท่านนะคะ อย่างที่บอกนะว่าเพราะถ้าเกิดว่าช่วงเทศกาลเนี่ยหรือว่าช่วงที่มีงานวัดนะก็คงจะไม่ได้ไปนั่งปิดทองแล้วก็คงจะเก็บภาพประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บภาพน่ารักน่ารักของผู้คนนะที่มาเที่ยวงานนะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ปล่อยออกไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าโยมเพนงานยุ่งมากนะงานยุ่งแล้วก็หลายงานที่เก็บภาพเอาไว้ไม่มีโอกาสได้ปล่อยเพราะว่าพอกลับมาก็จะต้องแก้ปัญหางานหลัก หรือว่างานประจำนะให้มันลุล่วงไปแต่ละวันแล้วปรากฏว่ามันก็เลยบางทีก็เลยเทศกาลไปแล้ว แต่ก็จะพยายามเอาลงให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างที่บอกนะแล้วก็ไม่กี่วันนี้ก็จะมีพ่อแม่ครูอาจารย์ของโยมเพนนะที่รู้จักกันทางออนไลน์นะ เดินทางมาสั่งของนะจากจันทบุรีมาสั่งของที่พะเนียดนะคะแล้วก็โยมเพนมีโอกาสได้พาท่านนะไปสวดมนต์นะที่รอยพระพุทธบาทบ้านเรา ญาติโยมที่ติดตามท่านนะก็ประทับใจมากแล้วก็ท่านนำสวดนะอย่าง ยาวนานเลยนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอิ่มเอมใจมากนะที่พ่อแม่ครูอาจารย์นำสวดมนต์ให้โยมเพ็ญได้ฟังนะเพราะว่าเสียงสวดมนต์เวลาอยู่ใน มณฑปนะก็จะก้องกังวานแล้วก็ไพเราะนะแล้วก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่ไหมคะว่าเสียงสวดมนต์ก็คือเสียงสวรรค์นั่นเองนะแล้วก็มีโอกาสได้บันทึกภาพนะบันทึกภาพแล้วก็นำภาพให้ทุกท่านได้อนุโมทนากันนะไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะบางช่วงบางตอนที่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เดินทางมาสั่งงานจาก เดินทางมาจากจันทบุรีนะมาสั่งงาน ที่ร้านนะแล้วก็โยมเพ็ญถือโอกาสพาท่านนะเข้าไปกราบสักการะรอยพระบาทนะแล้วก็แอบบันทึกเสียงสวดมนต์ของท่านเอาไว้ประกอบคลิปด้วยนะคะ ไหนๆท่านก็มาสวดมนต์ให้ เป็นสิริมงคลนะแก่ ศิษยานุศิษย์แล้วนะโยมเพ็ญก็ถือโอกาสบันทึกเสียงท่านเอาไว้ประกอบการอัดคลิปด้วยนะคะเป็นภาพที่ประทับใจมากนะแล้วก็ญาติโยมรู้สึกว่ามาไม่เสียเที่ยวนะเพราะว่าจากจันทบุรีมาลพบุรีก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ วันนี้พ่อแม่ครูอาจารย์ก็สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็โยมเพ็ญก็พาชมโบสถ์ด้วยนะคะพาไปชมโบสถ์หลวงพ่อชุ่มด้วยนะภาพให้ทุกท่านได้อนุโมทนา